สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับมาสู่ EDD Podcast กลับตอนที่ 3 ในซีรีส์ n8n Workflow Automation ตอนนี้เราจะพูดกันถึงเรื่องที่หลายคนรอคอยครับ นั่นคือการผสมผสาน AI กับ n8n เพื่อสร้าง Workflow อัจฉริยะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้น่าสนใจมากจริง ๆ เพราะเราจะพูดถึงการใช้ AI เช่น OpenAI ChatGPT Hugging Face และการนำมาใช้ร่วมกับ Automation เพื่อให้ Workflow เราฉลาดขึ้น ไม่ใช่แค่อัตโนมัติ แต่ยังวิเคราะห์และตอบกลับได้ด้วยตัวเอง
เริ่มที่คำถามเลยครับ AI บวก n8n คืออะไร แล้วมันช่วยอะไรได้
AI บวก n8n หมายถึงการใช้ความสามารถของ AI ในการตัดสินใจ ประมวลผลข้อความ สร้างคำตอบ หรือแม้แต่เข้าใจอารมณ์ของข้อความ แล้วรวมเข้ากับ Workflow ตัวอย่างง่ายๆ เช่น line OA มีลูกค้าทักมาว่ามีไซส์ L ไหมคะ n8n ก็จะ forward ข้อความนี้ให้ OpenAI ได้คำตอบ แล้วส่งกลับไปหาลูกค้าแบบอัตโนมัติ
โอ้โห งั้นเราสร้าง Chatbot อัจฉริยะได้เลยสินะครับ โดยไม่ต้องใช้ Dialog Flow หรืออะไรซับซ้อนเลย
ใช่ค่ะ และยืดหยุ่นมาก ๆ ด้วย เพราะเราสามารถประมวลผลหลายระดับ เช่น วิเคราะห์ว่าลูกค้าสนใจสินค้าอะไร ดึงรายละเอียดจากฐานข้อมูล สรุปข้อความยาวๆ ตอบสั้น ๆ ดึงสคริปต์จาก Notion แล้วแปลงเป็นสไลด์อัตโนมัติ รับข้อมูลเสียง แปลงเป็นข้อความด้วย Whisper API แล้วสรุปเนื้อหา
ขอเจาะเคสตัวอย่างนะครับ มีธุรกิจ SME ที่ทำคอร์สอบรมออนไลน์ เขาใช้ n8n ดังนี้ รับข้อมูลผู้สมัครผ่าน Google Form ส่งเข้าระบบ Mailchimp เพื่อสร้าง list ดึงคอร์สที่สมัคร ส่งให้ GPT แปลงเป็นคำแนะนำรายบุคคล แล้วส่งอีเมลอัตโนมัติในแบบ Personal
ว้าว ใช่เลยค่ะ อันนี้เรียกว่าใช้ AI ทำงานในระดับ Hyper Personalization ซึ่งก่อนหน้านี้ต้องใช้ทีมคอนเทนต์มาทำแยกกันทีละคน
แล้วถ้าเราจะใช้ AI ในการวิเคราะห์feedback จากลูกค้าล่ะครับ เช่น คอมเมนต์บน Facebook หรือแบบฟอร์มความคิดเห็น
ก็ทำได้ค่ะ เราแค่ดึงข้อมูลจาก Social API หรือ Google Sheet ส่งข้อความเข้า GPT แล้วให้มันสรุปว่า feedback นั้นเป็นบวก ลบ หรือกลาง แถมยังสามารถจัดกลุ่มอัตโนมัติได้ว่า feedback ไหนเกี่ยวกับสินค้า บริการ หรือการจัดส่ง
ฟังดูเหมือนมี Analyst ส่วนตัวเลยนะครับ แถมไม่เหนื่อยด้วย
ใช่ค่ะ อีกเคสหนึ่งคือธุรกิจโรงแรมใช้ Workflow แบบนี้ ลูกค้ารีวิวใน Agoda n8n ดึงข้อความ ส่งให้ GPT สรุป ถ้าเป็นคำชม เก็บเข้าหน้า Testimonial ถ้าเป็นคำตำหนิ แจ้งทีม Customer Service ทางไลน์พร้อมแนบเนื้อหาและสรุปความรู้สึก
เจ๋งมากครับ แล้วใช้ GPT อย่างเดียวพอไหมครับ หรือควรมีขั้นตอนเสริมด้วย
แนะนำให้มีnode filter หรือ is คั่นก่อนส่ง เช่น ตรวจว่าข้อความไม่ว่าง มีความยาวเหมาะสม หรือส่งข้อมูลเท่าที่จำเป็น เพราะ GPT มี limit ในการรับ prompt
พูดถึงเรื่อง prompt ครับ ถ้าจะใช้ GPT ร่วมกับ n8n เราต้องเขียน prompt ยังไง
Prompt ต้องชัดเจนค่ะ เช่น คุณคือตัวแทนบริษัท ABC ช่วยตอบคำถามลูกค้าเกี่ยวกับสินค้า โดยใช้ภาษาสุภาพและกระชับ คำถามคือ Input หรือช่วยสรุปข้อความนี้ให้สั้นภายใน 3 บรรทัด Feedback แล้วใน n8n
เราสามารถใช้ function node เพื่อประมวลผล prompt แบบ dynamic ได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ เช่น ดึงชื่อจาก Google Sheet มาใส่ใน prompt เพื่อให้ตอบกลับแบบระบุชื่อ หรือใช้ JavaScript ใน function node สร้างคำถามแบบละเอียดได้เลย
ถ้าอย่างนั้นขอเล่ากรณีสุดล้ำหน่อยครับ บริษัทที่ผมรู้จักเขาทำแบบนี้ รับอีเมลเรซูเม่ที่แนบไฟล์ PDF ใช้ n8n ดึงไฟล์ ส่งเข้า Document Parser แล้วใช้ GPT สรุปเป็นคะแนนความเหมาะสมกับตำแหน่งงาน สุดท้ายส่งให้ HR ผ่าน Slack
สุดยอดค่ะ แบบนี้เรียกว่ามี AI HR Assistant เลยนะคะ อีกไอเดียคือใช้ GPT วิเคราะห์ Ticket Support ที่ค้างอยู่ แล้วจัดลำดับความเร่งด่วนก่อนตอบ
คำถามยอดฮิตเลยครับ ถ้าใช้ GPT จาก n8n เราต้องเสียค่าใช้จ่ายแยกไหม
ใช่ค่ะ เพราะ GPT เป็นบริการของ OpenAI ต้องมี API Key และมีค่าใช้จ่ายตามโทเค็นที่ใช้ เช่น GPT 3.5 จะถูกกว่า GPT 4 แนะนำให้เริ่มจาก GPT 3.5 ก่อน ถ้าไม่ได้ใช้ภาษาเฉพาะหรือข้อมูลเชิงลึกมาก
แล้วมี AI อื่นนอกจาก GPT ที่ n8n รองรับไหมครับ
มีค่ะ เช่น Hugging Face สำหรับโมเดล NLP แบบ Open Source หรือจะใช้ AI ของ Google เช่น PaLM หรือ Vertex AI ก็ได้ เพียงแค่เรียกผ่าน HTTP request
พูดถึง AI plus Automation อยากให้ช่วยสรุปไอเดีย 5 อย่างที่คนสามารถทำได้เลยหลังจากฟังตอนนี้
แน่นอนค่ะ สร้าง Chatbot ตอบกลับลูกค้าใน Line OA โดยใช้ GPT สรุป feedback ลูกค้าจาก Google Form หรือ Facebook Comment อัตโนมัติ สร้าง Workflow แนะนำสินค้าสำหรับลูกค้าแต่ละราย โดยดูจากประวัติการซื้อ แปลงเรซูเม่เป็นข้อมูลแบบสรุป เพื่อช่วยงาน HR เช็คความรู้สึกของลูกค้า Sentiment และแจ้งเตือนทีมเมื่อลูกค้าไม่พอใจ
ทั้งหมดนี้ใช้ได้จริง และทำได้ภายในไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ ถ้าเข้าใจ Workflow และต่อ node เป็น
ตอนหน้าเราจะพาไปเจาะลึกเรื่องการใช้ n8n ในองค์กรใหญ่ เช่น การบริหารหลาย flow การเชื่อมต่อกับ ERP และการจัดการ User